ดีค่ะ นี่เป็นพระอุโบสถใหญ่ วัดโพธิ์นะคะ ทางด้านข้างมีพระพุทธรูป ประดิษฐานอยู่ แล้วก็ ใน นั้นก็มีพระพุทธรูป ไม่รู้ว่า เปิดให้ ชมหรือเปล่านะคะ คน หลายคนจะเข้าใจว่า วิหารพระนอนนั้นเป็นพระอุโบสถ อ๋อสงสัยเข้าไม่ได้อะติดป้ายว่าห้ามผ่าน คงเข้าไปชมไม่ได้ ติดป้ายว่าห้ามผ่าน ได้ยินเสียงคน ไม่ถอดรองเท้า ให้ถอดรองเท้า นะคะ นะคะ โอ้โห อ้าว ไม่เจอซะแล้วเตรียมถุงมาเขามาใส่รองเท้าเพราะว่าถ้าถอดตรงนี้แล้ว มันย่ำพื้นไม่ไหวจริงๆมันร้อนอุ้ย นี่เดินเฉยเลย เขาให้ถอดรองเท้าแต่คนไม่ถอดก็มี ถ่ายรูปอะไร ถ่ายรูปดอกบัวค่ะ ถ่ายรูป
Nos vamos caminando.
อ๋อมันมีที่ถอดรองเท้าอยู่บนนี้ค่ะ ห้ามผ่าน นี่เอาก้านกล้วยมาทำแบบนั้นเลยค่ะถอดรองเท้าตรงนั้น นี่ก็เขียนว่าห้ามผ่าน ถอดรองเท้าเอารองเท้าก่อน อ๋อ มีที่มาให้ถอดรอง โอ้ คนเยอะ วันนี้จะบวงสรวงอะไรแน่เลย จัดเครื่องเป็นผลไม้ เป็นขนมและผลไม้ นี่จัดเครื่องบวงสรวงใช่ไหมคะ บวงสรวงอะไรคะ
พุทธาภิเษกครับ
อ๋อ เป็นผลไม้และขนมหวานนะคะ อ๋อ ไม่ให้เข้าไป งดงามมากเลย งดงามจริงๆ โอ้ย งดงามมากๆเลย งดงามมาก ดอกบัว ดอกบัวก็สวยสวย พามาชมแล้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ สวัสดีค่ะ